สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Axiom Newscast รายการข่าวที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลก ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดครับ
สวัสดีค่ะคุณธนา และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่จะมาจุดประกายความหวัง และแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวจากประเทศไทยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา Tatler Thailand ได้สร้างประวัติหน้าใหม่ด้วยการจัดงาน Tatler Ball สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ธีม The Next Horizon Shaping Tomorrow และเป็นครั้งแรกที่มีการมอบรางวัล Tatler Impact Awards เพื่อเชิดชูบุคคลผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคมไทยอย่างแท้จริงครับ
ใช่แล้วค่ะ รางวัลอันทรงเกียรตินี้ ครอบคลุมถึง ห้า สาขาสำคัญ ได้แก่ กีฬา ธุรกิจ วัฒนธรรม มนุษยธรรม และนวัตกรรม โดยผู้ได้รับรางวัลล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพล และผู้นำทางความคิดในทุกมิติของสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงปัทมาลีสวัสตระกูล ในสาขากีฬา หรือคุณจิรายุทรัพย์ศรีโสภา ในสาขานวัตกรรม ซึ่งการมอบรางวัลนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยกย่องความสำเร็จส่วนบุคคล แต่ยังตอกย้ำถึงความสำคัญของการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญจากใจกลางกรุงเทพมหานครครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สยามเซ็นเตอร์ ได้ประกาศย้ำจุดยืนในการเป็น The Thai Ideopolis มหานครแห่งไทยสร้างสรรค์ โดยผนึกกำลังกับพันธมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อขับเคลื่อนพลังสร้างสรรค์ของไทยสู่เวทีโลกอย่างเต็มภาคภูมิครับ
โครงการนี้น่าสนใจมากค่ะคุณธนา เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเป็นแพลตฟอร์ม ที่สร้างแรงบันดาลใจ และจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับเยาวชน และผู้ประกอบการไทย ให้พวกเขาสามารถต่อยอดผลงานให้ก้าวสู่ระดับสากลได้ ด้วยการผสมอัตลักษณ์ และภูมิปัญญาไทย เข้ากับเทรนด์แฟชั่น และการออกแบบระดับโลก ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้โลกได้เห็นถึงศักยภาพ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ในรูปแบบที่ทันสมัยและสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ
และยังคงอยู่กับข่าวจากประเทศไทยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Lifestyle Asia Thailand ได้ประกาศรางวัล Lifestyle Asia ห้าสิบ Icons ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลอง ห้าสิบ บุคคลต้นแบบชาวไทย ที่สร้างผลงานโดดเด่นทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับนานาชาติอย่างน่าประทับใจครับ
งานนี้จัดขึ้นที่ ห้าหนึ่งห้า Victory กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิด Bridging Worlds Breaking Boundaries หรือการเชื่อมโลกทลายขีดจำกัดค่ะ รางวัลนี้แบ่งออกเป็น เจ็ด หมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็น Global Icons Entertainment Leaders Creative Pioneers และ Next Gen Changemakers เพื่อเชิดชูอิทธิพล และผลงานที่ขยายออกไปทั้งในและนอกวงการ นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจอันทรงพลังให้กับคนรุ่นใหม่ ได้เห็นว่าพวกเขาก็สามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม เฉกเช่นบุคคลต้นแบบเหล่านี้ค่ะ
ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ จากเรื่องราวในประเทศไทยเราจะพาไปติดตามสถานการณ์ที่ต่างประเทศกันบ้าง ที่แม้จะเผชิญกับวิกฤต แต่ก็สามารถพลิกฟื้นให้เกิดแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวนี้มาจากประเทศมอริเชียสค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงในท้องถิ่น ที่ได้เปลี่ยนวิกฤตสิ่งแวดล้อม จากการรั่วไหลของน้ำมันครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ให้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการทำฟาร์มที่นำโดยผู้หญิง หลังจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลครั้งนั้น ได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศทางทะเล และวิถีชีวิตของผู้คน กลุ่มผู้หญิงเหล่านี้ได้รวมตัวกันเพื่อพลิกฟื้นพื้นที่ และพัฒนาวิธีการทำฟาร์มแบบยั่งยืน โดยเฉพาะการปลูกผักบกชอย เพื่อเป็นแหล่งอาหารและรายได้ใหม่ให้กับชุมชน เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัว แต่ยังสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ และพลังของผู้หญิง ในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และการดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่งค่ะ
ปิดท้ายกันที่เรื่องราวจากประเทศอินเดียครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวเกี่ยวกับนายลาซาชาวเซอร์เบียที่ได้ริเริ่มและเป็นผู้นำในการรณรงค์ทำความสะอาดถนนหนทางในเมืองกุรุคราม รัฐฮารยานาประเทศอินเดีย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นที่เขาอาศัยอยู่ทำให้เขาเริ่มโครงการ Ek Din Ek Gali หรือ หนึ่ง วัน หนึ่ง ซอย ที่ทำความสะอาดถนน หนึ่ง เส้นต่อวัน
เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง ในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม และจิตวิญญาณของชุมชนค่ะ ชายคนต่างชาติคนหนึ่งได้แสดงความคิดริเริ่มในการปรับปรุงสภาพแวดล้อม และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกสามารถเริ่มต้นได้จากบุคคลเพียงคนเดียว ไม่ว่าเขาจะมาจากที่ใดก็ตาม และสามารถส่งผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อสังคมได้จริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าจะเป็นการได้รับรางวัลยกย่อง การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การพลิกฟื้นจากภัยพิบัติ หรือการแสดงความรับผิดชอบต่อชุมชน แรงบันดาลใจสามารถเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสังคมของเราได้อย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆ และแรงบันดาลใจที่ส่งมอบให้กันในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมธนาและมิ่งขวัญต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และ follow รายการ Axiom Newscast ของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสาร และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจที่คัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ